สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมปัญญารวยรายวันครับ แนวทางรูดหน่อยทั้งห้าวันที่สิบกรกฎาคม ถ่ายรูปมาให้บางทีก็ขี้เกียจ แต่ว่าสูตรนี้ผมก็เล่นมาต่อเนื่องหลายวันครับ ก็เล่นตัวละบาท เหมือนกับเป็นเลขรูดนั่นแหละ เฉพาะกิจเนี่ย เห็นไหมฮะ เอาสามกับสี่มารูด ก็ลงแล้วบนสามสิบห้าบาท ล่างสามสิบบาท เพื่อที่จะเสี่ยงโชคสองร้อย อย่างเช่นเฉพาะกิจ เราก็จะจับคู่แบบนี้ครับ เมื่อวานออกสามสี่ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ เมื่อวานออกแปดแปด แต่ว่าคำนวณได้เลขสามสี่ก็เอาสามสี่มาจับคู่กันครับ ก็เป็นสามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า อันนี้ก็ซื้อบนอย่างเดียวไม่ต้องกลับ ล่างก็จะจับคู่แบบนี้ครับ สามสาม สามสอง สามหนึ่ง สามศูนย์ สามเก้า สามแปด สองสาม สองสอง สองหนึ่ง สองศูนย์ สองเก้า สองแปด หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งแปด ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์เก้า ศูนย์แปด เก้าสาม เก้าสอง เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าเก้า เก้าแปด กาชาดพิเศษปกติ วี ไอ พี ก็จับคู่ในลักษณะเดียวกัน คือเราจะแบ่งเป็นส่วนที่ซื้อบนอย่างเดียวกับล่างอย่างเดียว จริงๆแล้วสูตรนี้ เขาให้ซื้อบนอย่างเดียวครับ แต่ผมมาลองคำนวณให้ซื้อล่างด้วย ถ้าท่านจะซื้อบนอย่างเดียวก็ได้ จะเล่นบนอย่างเดียวก็ได้ครับ บางทีมันก็จะมาอย่างนี้ครับท่าน บางทีมันจะมาซื้อบนอย่างเดียว แต่ก็มีล่างมาด้วยครับ บางทีก็บนอย่างเดียวเลย พอมาคำนวณล่างก็มีล่างด้วย ก็ดิ้นไปดิ้นมา แต่จากที่การเฝ้าสังเกตดู อืม เราเล่นนี่เราได้กำไรนะครับ อย่างเช่นเมื่อวานก็เข้าอยู่สี่ช่อง อ่า เมื่อวานก็เข้าอยู่สี่ชุด กาชาดเข้าหกห้า พิเศษศูนย์เก้า ปกติสี่เจ็ด วี ไอ พี ศูนย์เจ็ด เข้าทั้งสี่ชุดนะครับ ถ้า ถ้าเรา เล่นตัวละบาทก็ได้สี่ร้อยละ เราได้กำไรกว่าที่ลงทุนลงไปได้นิดหน่อยได้ไม่มาก แต่ก็ยังเรียกว่าทำไปทุกวันมันก็มีผลดีกว่า นะครับ เนี่ยลองจับลองจับดูกาชาดอีกทีก็ได้ครับ นะแล้วก็จับเป็นหกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ ถ้าเป็นล่างอย่างเดียวก็ สี่หก สี่ห้า สี่สี่ สี่สาม สี่สอง สี่หนึ่ง สามหก สามห้า สามสี่ สามสาม สามสอง สามหนึ่ง สองหก สองห้า สองสี่ สองสาม สองสอง สองหนึ่ง หนึ่งหก หนึ่งห้า หนึ่งสี่ หนึ่งสาม หนึ่งสอง หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หก ศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง อ่า ทุกหน่อยก็ทำเหมือนกัน นะครับ ค่อยๆพิจารณาดูครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งบนและล่างด้วย อาจจะเล่นบนอย่างเดียวหรือล่างอย่างเดียว ไม่ต้องกลับ ทุนก็ลงน้อยแต่ นะครับ เราได้ตังค์ร้อย เพราะฉะนั้นการเล่นสูตรนี้ ไม่รวยแต่ได้เรื่อยๆได้ทุกวัน โชคดีครับ